สวัสดีครับพบกับรายการทันเทรนลงทุนทองกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงบ่ายกับผมธีรวัฒน์เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัท Ausiris ครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงทิศทางราคาทองคำครับหลังจากที่ราคาทองคำนะครับยังคงปรับตัวนะครับลงต่อนะครับต่อเนื่องหลังจากที่ ระหว่างวันนะครับตั้งแต่ช่วงเมื่อวานจนถึงเมื่อคืนนะครับไม่สามารถยืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญได้นะครับตรงนี้ก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงต่อเนื่องนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันครับ สำหรับราคาสมาคมการค้าทองคำนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงปัจจุบันนะครับปรับเปลี่ยนเพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับโดยราคานะครับฝั่งขายอยู่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ ซื้ออยู่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับปรับเปลี่ยนประมาณลบสองร้อยนะครับส่วนราคาเรียลไทม์ของทาง Ausiris เองนะครับฝั่งลูกค้าขายอยู่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ซื้ออยู่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับปรับเปลี่ยนประมาณลบหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับตัว spot ยืนโซน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง เหรียญครับมาต่อกันที่การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับในค่ำคืนนี้ก็มีการประกาศนะครับในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขนะครับดัชนีภาคการผลิตจากธนาคารกลางรัฐฟิลาเดลเฟียนะครับซึ่งตรงนี้คาดการอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับซึ่งคาดการณ์ว่าจะประกาศออกมามากกว่าคราวที่แล้วที่ประกาศไว้ลบ สามจุดสาม นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าออกมาตามที่คาดการณ์ก็จะเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำนะครับถัดมานะครับในเวลาเดียวกันก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขนะครับจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะครับซึ่งตรงนี้คาดการณ์อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น คนนะครับซึ่งคาดการณ์ว่าจะประกาศออกมาน้อยกว่าการประกาศครั้งที่แล้วที่ประกาศไว้ สองแสนสี่หมื่นสี่พัน คนนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าออกมาตามที่คาดการณ์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำครับมาต่อกันที่ค่าเงินดอลลาร์นะครับณปัจจุบันก็เริ่มแข็งค่ากลับขึ้นมานะครับอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดเหรียญจุดศูนย์สอง นะครับซึ่งก่อนหน้านะครับจะเห็นได้ว่าค่าเงินดอลลาร์นะครับปรับตัวนะครับอ่อนค่าลงมานะครับ เมื่อปรับตัวอ่อนค่าลงมานะครับมาทดสอบแนวรับโซนบริเวณนี้ครับ บริเวณนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดเหรียญจุดห้าศูนย์นะครับตรงนี้ปรับตัวลงมาแล้วก็หลุดนะครับหลุดลงมาแล้วก็พยายาม แข็งค่ากลับขึ้นไปนะครับโซนบริเวณนี้ครับแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะกลับไปยืนเหนือหนึ่งร้อยเจ็ดเหรียญจุดเจ็ดหกนะครับตรงนี้ก็ทำให้ปรับตัวกลับลงมาต่อนะครับโดยที่มาหลุดแนวกรอบนะครับ จะเห็นได้ว่ามาหลุดกรอบโซนบริเวณนี้ครับ เป็นกรอบที่ราคาเคยเคลื่อนไหวแล้วก็เบรกขึ้นไปนะครับเมื่อปรับตัวลงมานะครับไม่สามารถที่จะยืนได้นะครับตรงนี้นะครับปรับตัวมาแล้วหลุดนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้ค่าเงินดอลลาร์นะครับปรับตัวอ่อนค่ากลับลงมาแต่เมื่ออ่อนมาแล้วนะครับก็สามารถมาทดสอบนะครับโซนบริเวณนี้ครับกรอบนี้ครับ เป็นแนวรับช่วง หนึ่งร้อยหกเหรียญจุดสี่หนึ่ง นะครับโซนนี้ครับลงมาไม่หลุดตรงนี้ก็ทำให้มีแรงซื้อกลับดันค่าเงินดอลลาร์นะครับแข็งค่ากลับขึ้นไปนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็ต้องรอดูแล้วครับว่าจะสามารถแข็งค่าขึ้นไปแล้วเนี่ยจะสามารถผ่านกรอบนี้ครับที่เคยขึ้นมา test นะครับแท่งสีเขียวแท่งนี้ครับว่าจะสามารถดันขึ้นไปได้ไหมถ้าดัน หนึ่งร้อยเจ็ดเหรียญจุดสองหนึ่ง ขึ้นไปได้ตรงนี้นะครับก็มองว่าค่าเงินดอลลาร์ยังมีโอกาสที่จะสลับนะครับปรับขึ้นไปแข็งค่าได้ต่อครับทีนี้มาต่อกันที่ค่าเงินบาทครับสำหรับค่าเงินบาทนะครับก็ยังคงมีทิศทางที่อ่อนค่าได้ต่อนะครับหลังจากที่ ก่อนหน้านะครับ ต้องบอกว่าสามารถเบรกกรอบนี้ครับ สามสิบหกจุดสามหก นะครับจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยเคยเคลื่อนไหวโซนนี้ครับแล้วก็เบรกราคาขึ้นมาเมื่อเบรกขึ้นมาใช่ไหมครับก็พยายามดันราคา สามสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ โซนนี้ครับทดสอบนะครับไม่ผ่านก็มีสลับย่อกลับลงมาบ้างและจนณปัจจุบันก็สามารถเบรกขึ้นไปได้ต่อนะครับซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ทิศทางสำหรับค่าเงินบาทนะครับยังคงมีทิศทางที่อ่อนค่าได้ต่อนะครับแต่ทีเนี้ยอ่อนมาแล้วก็ต้องดูครับโซนแนวต้านที่มองไว้นะครับ สามสิบหกจุดเก้าสอง ถึง สามสิบเจ็ด บาทเนี่ยว่าจะสามารถขึ้นไปได้ไหมนะครับถ้าขึ้นไปแล้วจะผ่านเลยหรือเปล่าถ้าไม่ผ่านก็มองว่าอาจจะมีโอกาสที่จะสลับ แข็งค่ากลับลงมานะครับเพราะมองว่าโซนเนี้ยถ้าเรามองตามเทคนิคถ้าเราดูในส่วนของตัวสัญญาณนะครับ อ่า อาร์ เอส ไอ โซนตรงนี้ครับก็เริ่มเริ่มเข้ามาในเขต overbought แล้วครับก็คือเริ่มเริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามามากแล้วก็ต้องดูครับว่าจะมีสลับแข็งค่ากลับลงมาหรือเปล่าแต่โดยภาพรวมเนี่ยก็ยังคงมีโอกาสที่จะอ่อนค่าต่อครับสำหรับค่าเงินบาทครับมาต่อกันที่ spot ราคาทองคำนะครับปัจจุบันก็เริ่มเริ่มปรับตัวกลับลงมานะครับหลุดต่ำกว่าโซนบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญลงมานะครับลงไป low แถว หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับซึ่งตรงนี้ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัว spot ราคาทองคำนะครับตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนะครับระหว่างวันเนี่ยครับก็พยายาม เคลื่อนไหวนะครับภาพโดยรวมเนี่ยก่อนหน้านี้ตอนที่ลงมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะครับก็เคลื่อนไหวนะครับในลักษณะกรอบ sideway นะครับและรอบหลังสุดนะครับในช่วงเมื่อวานนะครับระหว่างวันเนี่ยก็พยายามที่จะดันราคาขึ้นไปนะครับโซนบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม เหรียญนะครับก็ยังดันไม่สามารถที่จะกลับไปยืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็ทำให้ราคาทองคำนะครับระหว่างวันก็ถูกกดจากแรงขายนะครับทำให้ปรับตัวลงต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ปรับตัวหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญลงมานะครับแต่ช่วงเมื่อคืนไม่สามารถกลับไปยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญได้ตรงนี้ก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวร่วงลงมาต่อนะครับซึ่งตรงนี้นะครับสำหรับทิศทางหลักๆของเขาเลยครับก็ยังคงเป็นเทรนในส่วนของเทรนขาลงนะครับตรงนี้สำหรับท่านผู้ฟังนะครับที่เล่นรอบระยะสั้นนะครับต้องบอกว่าเล่นรอบระยะสั้นนะครับตรงนี้ก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมนะครับเหมือนคลิปที่ผ่านๆมานะครับก็มองว่า ลุ้นว่าถ้าราคาทองคำปรับตัวลงมาแล้วนะครับช่วงแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม เหรียญเต็มที่นะครับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญโซนเนี้ยถ้าไม่หลุดลุ้นว่าถ้าลงมาบวกกับว่าสัญญาณ อาร์ เอส ไอ โซนเนี้ยครับเริ่มเข้าเขตสู่ oversold oversold นะครับ ก็คือมีแรงมีแรงขายมามากแล้วนะครับก็ลุ้นว่าจะ rebound กลับขึ้นไปนะครับดังนั้นสำหรับทิศทางนะครับมองว่าถ้า rebound กลับขึ้นไปได้นะครับทดสอบแนวต้านช่วง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญราคาอยู่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบ นะครับถัดมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญนะครับราคาไทยอยู่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ตรงนี้แนะนำให้ทยอยขายทำกำไรก่อนนะครับรวมไปถึงท่านผู้ฟังที่สามารถเล่นรอบนะครับในลักษณะที่ว่าเสี่ยงกับค่าเงินบาทได้รับความเสี่ยงค่าเงินบาทได้แล้วก็สามารถเล่นอีกฝั่งหนึ่งก่อนได้ก็คืออ่ามือเปล่านะครับแล้วก็มองว่าขึ้นไปแล้วไม่ผ่านแนวต้านหลักก็จะปรับตัวลงมาก่อนตรงนี้แนะนำให้ขายก่อนครับผมและเมื่อปรับตัวลงมานะครับเมื่อปรับตัวกลับลงมาแล้วตรงนี้ให้พิจารณาในตามจุดแนวรับนะครับในการซื้อกลับทำกำไรนะครับโดยมีแนวคัด ว่าถ้าเบรกสมมุติว่าถ้าขึ้นไปแล้วราคาเบรกมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญตรงนี้อาจจะต้องตัดขาดทุนออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของท่านผู้ฟัง อ่า ที่ จะถนัดนะครับต้องบอกถนัดเล่นในส่วนของฝั่งซื้อแล้วก็ต้องบอกนะครับรอบนี้รับความเสี่ยงได้ตรงที่ว่าราคายังลงลงอยู่เนี่ยครับว่า ลุ้นอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับก็คือว่าลุ้นว่าถ้าลงมาแล้วไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่าโทษครับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม เหรียญถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับลุ้นว่าถ้า อาร์ เอส ไอ เนี่ยครับเป็นในลักษณะ oversold นะครับลุ้นเด้งกลับเนี่ยก็มองแนวรับครับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม เหรียญราคาไทยอยู่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับถัดมา หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับราคาไทยอยู่ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับตรงนี้เป็นจุดในการเข้าซื้อนะครับต้องบอกว่าสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้นะครับแต่ถ้าใครไม่อยากรับความเสี่ยงนะครับตรงนี้พิจารณาก่อนครับว่า ชะลอก่อนก็ได้ครับเพราะว่าแนวรับตรงนี้ครับผมมองว่าถ้าเราไปดูในส่วนของกราฟรายวันนะครับ อ่ากรอบโซนเนี้ยครับกรอบโซนที่ผมตีกรอบสีเขียวไว้จะเห็นได้ว่าเป็นกรอบแนวรับ อ่าเป็นกรอบแนวรับในอดีตที่ราคาเคยลงมาและไม่หลุดแล้วดีดกลับขึ้นไปนะครับตรงเนี้ยดีดกลับขึ้นไป นะครับลงมาไม่หลุดดีดกลับขึ้นไปนะครับดังนั้นก็ลุ้นครับในโซนณปัจจุบันนะครับว่า ลงมา ลงมาแล้วมีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับดีดกลับขึ้นไปแต่ถ้าหลุดจริงๆเนี่ยตรงนี้นะครับถ้าใครไม่อยากรับความเสี่ยงก็พิจารณาหรือชะลอก่อนครับดูว่าหลุด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม เหรียญไหมหรือหลุด หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญหรือเปล่านะครับแต่ถ้าใครรับความเสี่ยงได้ตรงนี้เป็นจุดในการเข้าซื้อนะครับแล้วก็ลุ้นลุ้นว่าเป็นจุดอ่า oversold แล้วเด้งกลับขึ้นไปเนี่ยก็ยังคงไม่ได้อ่ายังคงแนะนำครับให้ทยอยขายทำกำไรก่อนแต่ถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับสำหรับคนที่เล่นรอบตรงนี้พิจารณาในการตัดขาดทุนออกไปก่อนครับผม แล้วก็ส่วนสำหรับคนที่เล่นระยะกลางถึงยาวนะครับจุด ตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม เหรียญหรือรอต่ำกว่านั้นก็ก็ก็ได้นะครับผมมองว่าถ้าลงมา หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง เหรียญเป็นจุดในการพิจารณาในการซื้อทยอยซื้อเก็บเข้าไปนะครับซึ่งตรงนี้จริงๆตรงนี้มองว่าจริงๆราคาน่าจะถูกกว่านี้ครับแต่ด้วยความที่ว่าค่าเงินบาทบ้านเรานะครับปรับตัวอ่อนตรงนี้ก็เลยทำยังคงทำให้ราคาเนี่ยยังยืนอยู่ช่วงตั้งแต่ สองหมื่นเก้าพันสามร้อย ลงมาจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยแหละครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดสำหรับคนที่เล่นระยะกลางถึงยาวนะครับในการ ทยอยเก็บในการเข้าซื้อนะครับแล้วก็ ถ้าอาจจะซื้อเพิ่มรอดูก่อนครับว่าจะหลุดต่ำกว่าโซน หนึ่งพันหกร้อย จะปรับฐานลึก ถ้ามองอีกภาพหนึ่งก็มองว่าเหมือนการปรับฐานนะครับของราคาทองคำเนี่ยว่าจะปรับฐานลึกกว่า หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญหรือเปล่าถ้าปรับ ลึกจริงก็ค่อยไปพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่จุดนี้ก็เป็นจุดลุ้นว่า ลงมาแล้ว มีแรงซื้อกลับดันกลับขึ้นไปนะครับดังนั้นสำหรับตัวราคาทองคำในวันนี้นะครับก็มองว่า ไม่สามารถนะครับก่อนหน้านี้ไม่สามารถยืน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญได้ตรงนี้ก็ทำให้มีแรงขายออกมานะครับแล้วก็รวมไปถึงว่าเทรนหลักของเขาก็ยังคงเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับดังนั้นก็ยังคงแนะนำครับให้เล่นตามกรอบแนวรับแนวต้านนะครับดีดขึ้นมาได้ก็แนะนำให้ทยอยขายทำกำไรก่อนครับผมนะครับแล้วก็ก่อนจบกันไปสำหรับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำในช่วงบ่ายนะครับตรงนี้สำหรับท่านผู้ฟังที่ต้องการเปิดบัญชีซื้อขายทองคำแท่งกับทาง Ausiris นะครับตรงนี้ก็สามารถ ติดต่อลิงก์ที่อยู่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับ Ausiris สแกนเลยครับ